ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะสำหรับครีมกันแดดต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนหรือน้ำท่วมเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดมันก็ยังมีแดดอยู่ในโลกใบนี้เราไม่สามารถที่จะหนีไปอยู่ไหนได้ดาวไหนได้เพราะว่ามันก็ต้องเจอพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ดี แสงอาทิตย์จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยแก่ก่อนวัยนะฮะแล้วก็มีกระฝ้าจุดด่างดำโดยเฉพาะคุณใบหน้าคล้ำและว่าบางคนเนี่ยมีผิวที่ไวต่อแสงนะฮะวันนี้พี่เต๋าเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เป็นครีมกันแดดนะคุณผู้ชมนะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่สำหรับผิวสวยเลยทีเดียวเขาชื่อว่า 24 plus นะฮะ SPF 50 อันนี้ถูกต้องตามกระบวนความที่หมอเขาให้ใช้เลยนะฮะเพราะว่า SPF 50 แล้วก็ต้องมี PA บวกบวกบวกหมายความว่าเขาจะกันได้หลายชั่วโมงนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขาจะมีสารตัวหนึ่งที่จะปกป้องผิวของคุณเนี่ยจากเขาเรียกว่า
ฝุ่น
ฝุ่นด้วยนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าฝุ่น PM 2.5 เราทากันแดดต่อให้เราบำรุงในตอนกลางคืนดีขนาดไหนแต่ถ้ากลางวันเราไม่ทากันแดดก็พินาศ
2.5
ต่อให้กลางคืนเรานอนเต็มอิ่มขนาดไหนกลางวันเรามาเจอแดดก็เป็นฝ้า เวลาสมมุติว่าคุณไปรักษาฝ้าไม่ว่าคุณจะเลเซอร์หรือกินยาก็แล้วแต่หรือฉีดฝ้าเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่คุณหมอ skin จะให้มานั่นก็คือครีมกันแดดหรือยากันแดดแต่ยากันแดดที่ได้มาตรฐานต้อง SPF 50 PA บวกบวกบวกวันนี้นะฮะแนะนำนะฮะ24 plus นะคุณผู้ชมนะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเหมาะสำหรับผู้หญิงผู้ชายเพราะว่าเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงกันเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงแสงแดดได้ ป้องกันฝ้าป้องกันกระป้องกันจุดด่างดำด้วย24 plus ใครสนใจวันนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
ปกตินะคะ ราคานะคะ 390 บาท แต่เราไม่ขายค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชม add ไลน์เข้ามานะคะ PING 8658 นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง PING 8658 ในรายการเต๋าตอบนะคะ ทักมาว่าดูรายการเต๋าตอบ ลดไปเลย 100 บาท เหลือเพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นค่ะ กับ 24 plus ค่ะ มีการสอน acting กันกลางวงนักข่าวเลยค่ะแม็กมาอยู่เดินล้มไปหน้ากล้องเลยบอกว่าถ้าอยากจะล้มจริงต้องล้มแบบนี้
เหรอคะใครสอนใครคะ
อยากร้องไห้แบบนี้ อุ้ยแรงมากเลย
ใครสอนใครคะ
ก็เห็นแม็กสอนเอมมี่
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
แล้วทำไมเอมมี่มีงานเยอะ
อุ้ย น่าจะพูดว่าแม็กไม่มีงานหรอ
ไม่ทราบค่ะไม่ได้ติดตามน้องเขาแต่อยากเจอน้องเขานะอยากจะให้กำลังใจน้องเขา
อ๋อ ยังไงแม่
คือ
อยากจะให้กำลังใจยังไงแม่
อยากไปกินข้าวกับเขาอะ
อ๋อ
แล้วให้กำลังใจเขาอะ
ได้คุยกันหน่อย
ได้คุยกับเขาอะสงสารเขาอะ สงสารในฐานะที่ครั้งหนึ่งเราเคยเจอเขาอะ
ค่ะแม่
เขาก็เป็นเด็กที่ เก่งคนหนึ่งอะนะเขาเป็นเด็กที่เก่งคนหนึ่งเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเขาเลยนะที่เขาออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับตัวพี่นะคะพี่ไม่โกรธไม่เกลียดไม่รู้สึกอะไรเลย
ค่ะ
แต่ว่าอยากเจอน้องแม็กเขาแล้วก็อยากจะพูดคุยกับเขานั่งกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาฟาดเอมมี่แรงมากเลยนะแม่ไม่กลัวโดนฟาดเหมือนเอมมี่หรอ
แล้วเธอคิดว่าฉันจะเรียบร้อยเหมือนเอมมี่เหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่หรอก คนเราแหม พอเจอกันความรู้สึกมันก็เปลี่ยนเนาะเราก็อยากจะคุยกับแม็กมันก็เราก็จะบอกว่าเราก็จะ
แม็กพี่ไม่ได้เขียนถึงแม็กนะ
สอนมันอะ สอนมันว่าอย่าไปทำอย่างนั้นแล้วเราอยากจะมีชื่อเสียงอยากจะอยู่ในวงการนานๆเนี่ยมันมีวิธีอีกหลายวิธี เห็นแล้วก็สงสารน้องมันนะเห็นมันร้องมาหลายรายการแล้วเดี๋ยวกลัวน้ำตามันหมด นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย คนเราเนี่ยแม็กพี่จะบอกอะไรให้นะร้องครั้งแรกกับคนสงสาร พอครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7เนี่ยคนจะมองเป็น acting นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากเจอแม็กแล้วก็นั่งกินข้าวกันพูดคุยเรื่องสนุกสนานกันไม่อยากให้แม็กเครียดไม่อยากให้แม็กมาร้องห่มร้องไห้มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แนวแม็กอ่ะ อยากจะนั่งคุยกันสัพเพเหระถามสารทุกข์สุขดิบอย่างนี้มากกว่าคนเราบางทีเราไม่เข้าใจกันต้องมานั่งคุยกันพอได้นั่งคุยกันได้ปรับความเข้าใจกันมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆให้กันและกันค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าจากประเด็นนิดเดียวกลายเป็นตอนนี้เขาก็ตีกับเอมมี่ตีอะไรเออ
คือเอมมี่มันไม่รู้เรื่องเอมมี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ยังไงคะ
คนถ้าเกิดรู้จักเอมมี่มา10 ปีเนี่ยเอมมี่เนี่ยเข้าวงการด้วยการประกวดแม็กซิม
ค่ะ
นะคะแต่เขาก็ไม่ได้ตำแหน่งแล้วก็มาดังกับตอนที่เป็นแฟนฮาวเวิร์ดหวังฮาวเวิร์ดหวังที่ถูกเนรเทศออกไปนอกประเทศเนี่ยเพราะว่าเขาโดนคดีเก่าไม่ได้คดีเอมมี่นะคะเขาโดนคดีเก่าของเขาอยู่แล้วแล้วบ้านเขาอยู่ตรงห้วยขวาง และตำรวจเขาไปค้นแล้วมันมีคดีเก่าอยู่เขาก็เลยถูกเนรเทศออกไปนอกประเทศเอมมี่มันก็ทำมาหากินมันผ่านอะไรมาเยอะ
อืม
ถูกหลอกก็เยอะ แล้วก็กว่ามันจะมาถึงตรงนี้ได้มันก็เป็นคนน่าสงสารเป็นหมอดูก็เป็นมาแล้วตอนนี้มันก็เป็นผู้จัดนะคะ
นั่นแหละแต่แม็กบอกว่าถ้ารู้ว่าเอมมี่เป็นผู้จัดอะแม็กไม่เล่นหรอก
เนี่ยอันนี้พลาด มันเป็นไปไม่ได้เพราะอ้ำแอบแซบเขาบอกแล้วว่าแม็กรู้ว่าเอมมี่เป็นผู้จัด
เอาเมื่อกี้แม่คุยกับแอปอ้ำหรอ
แล้วก็ไป ใช่อ้ำแอบแซบเขาบอกเลยว่าไปแอบไปเซ็นไม่บอกอ้ำเลยเพราะอ้ำเป็นคนพาแม็กไปเจอเอมมี่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พลาด
แม็กไปเดิน
แต่ก็ไม่เป็นไร เราจะใครเป็นผู้จัดก็แล้วก็แต่เราอย่าไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่การเป็นดาราการมีข่าวดีกว่าไม่มีข่าว และถ้าเกิดเราไปสร้างข่าวเองอะต่อไปคนเขาจับโป๊ะเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนิ่งๆอยากเจอเขานะอยากนั่งกินข้าวกับน้องมันแล้วก็นั่งพูดคุยกันแล้วก็คุยสารทุกข์สุขดิบและสอนเคล็ดลับให้มันไป มันจะดีกว่าที่มันจะมาเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปคนเขาจะกลัว คนเขาจะกลัวน้องแม็กเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้กำลังใจน้อง
แล้วแม่คิดว่านี่เขาแตกคอกันเลยไหมเอมมี่กับ
มากกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีมิตรแท้แล้วก็ศัตรูที่ถาวร ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร ทุกคนเคยทะเลาะกันแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันก็เยอะคนเป็นเพื่อนกันหักหลังกันก็เยอะไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรในวงการบันเทิงไม่มี
และสุดท้ายนี้ถ้าหน้าดีต้องยังไงคะแม่
นี่เลยนะ24 plus นะคุณผู้ชมนะฮะฝากไว้ด้วยนะ SPF 50 PA บวกบวกบวกอันนี้ถูกหลักตามที่คุณหมอแนะนำเลยนะฮะ
ค่ะ
และก็ป้องกัน PM 2.5 ก็คือฝุ่นด้วยไอ้ฝุ่นเนี่ยอันตรายนะนอกจากหายใจไปแล้วมันทำให้เราเป็นโรคปอดแล้วเนี่ยมันยังทำให้เราเนี่ยกลายเป็นสิวอุดตันด้วยครีมกันแดดที่ดีต้อง SPF 50 และต้องมีคำว่า PA บวกบวกบวกวันนี้นะคะคุณผู้ชมนะจากราคา390ไม่ขายนะฮะ ไม่ขาย
ในรายการเต๋าตอบเท่านั้น
ในรายการเต๋าตอบเดี๋ยวคุณสั่งซื้อไปเนี่ยนะ24 plus เนี่ยนะฮะลดให้อีก100เฉพาะแฟนรายการของทีวีพูลเลยนะเหลือ290วิธีการติดต่อทำยังไงฮะ
add ไลน์นะคะเพียงแค่ add ไลน์เท่านั้นนะคะ PING 8658 ย้ำอีกครั้งนึงค่ะ PING 8658 จากราคาปกติ 390 บาทไม่ขายนะคะรายการเต๋าตอบวันนี้เท่านั้นลดเลย100 บาทเหลือแค่290 บาทค่ะ
ติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา 21 นาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ